สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE วันนี้มีเอ่อจะเป็นกิจกรรมของทาง Nescafe นะคะ เป็นใส่โค้ด skin น้องซิปนะคะ เดี๋ยวเราดู skin ซิปดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหน แต่เรานึกว่าจะเอาซิปเนี่ยมาแจกฟรี นี่นะเป็น skin ระดับ limited สีม่วง ก็คือน่ารักตะมุตะมิกันเลย มีใครมีน้องซิปบ้าง ตอนแรกอะคิดว่าจะแจกฟรีจริงๆนะเนี่ย นี่นะ อุ้ยน่ารัก อุ้ย อุ้ยน่ารักอะเหมือนใส่แบบเป็นชุดปลาหรือเปล่า อ่า ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์นะคะ คลิปนี้นะคะขอแค่ ยี่สิบ ไลค์กดติดตามเปิดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะอ่ะสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม rov ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม rov มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม rov โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ กดคลิกเข้ามาตรงหน้ากิจกรรมจะเจอตรงนี้ Nescafe X กับ rov นะ สองรหัสใต้ห่วงแรก หนึ่ง กล่องนะ แล้วก็จะได้ หนึ่ง กล่องตรงนี้มา คือเราได้ทำการไปซื้อเนสกาแฟแล้วนะคะ เป็นเนสกาแฟอย่างนี้นะ เป็นกระป๋องละ ยี่สิบ เราไปซื้อที่เซเว่นมานะคะ คือบอกเลยว่าคลิปนี้เนสกาแฟเขาไม่ได้จ่ายนะคะ ไม่ได้จ่ายนะ แล้วก็ยังมี skin อื่นจะมีเอมิลี่นะ มีซานิส มีทาร่านะคะอ่ามีตัวอะไรอีก อ่ะเดี๋ยวเรากดที่เข้าไปตรงกิจกรรมก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเราในเกมนี่นะ เปิดกระป๋องฟาร์มตามล่าซิป skin สุด exclusive สองรหัสใต้ห่วงนะคะ แต่ตอนตอนเราไปซื้ออ่ะมันไม่เห็นมีแบบมีรูป rov อะไรอย่างนี้เลย อ่ะตอนใต้ห่วงตรงนี้นะคะ นี่นะ เป็นกรอกรหัสสิบหลักนะคะ เราได้ทำการพิมพ์รหัสมาแล้วนะ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้รหัสที่หนึ่ง แต่นี้ถ้าเราใส่ไปแล้วทุกคนก็ไม่สามารถใส่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า เราใส่ไปแล้วไง อ่า ต้องใส่สองรหัสก็ตกกล่องละ สี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ได้กินกาแฟด้วย อ่ะ กดแลกของรางวัล ปึ๊บ เรา เราแลกรางวัลมาแล้ว เราจะได้อะไรเนี่ย แลกสำเร็จแล้วนะคะ ส่งรหัสสำเร็จ คุณได้รับนี่นะคะ เนสกาแฟ Triple Espresso Block จำนวนหนึ่งกล่อง อ่า จะถูกส่งเข้าในข้อความบัญชีของคุณภายใน สิบห้า นาที แลกเพิ่มนะ สังเกตก็จะมีรูปเนี่ย มีน้องซิป มีซานิส มีทาร่า มีอันเนี้ยนะคะ มีเอมิลี่ แต่เราไปอ่านคอมเมนต์ในแฟนเพจ rov มา เขาบอกว่า ยังไงล่ะ ไปอ่านในคอมเมนต์ใน rov บอกว่า หมดไป แปด กระป๋องนะคะ ถึงได้นะ อันนี้ของรางวัลนะคะ จะมี skin ซิป อ่ะ skin ซานิส skin เอมิลี่ skin ยากุซ่าทาร่านะคะ ชิ้นส่วน rune จำนวน หนึ่งพัน ชิ้น ชิ้นส่วน rune ห้าร้อย ชิ้น เพชรจำนวน หนึ่งร้อย ชิ้น คัมภีร์ทั่วไป สิบ ชิ้น คัมภีร์ทั่วไป ห้า ชิ้นนะคะ ประมาณนี้ เขามี เขาไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกนะคะ มีแต่แบบมูลค่ารวมประมาณนี้นะคะ ง่ายๆ เดี๋ยวเราอ่านอันอื่นเพิ่ม ของรางวัลและวิธีการรับรางวัลไม่มีอะไรแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงกล่องของขวัญกันดีกว่า ว่าเราจะได้อะไร คือตอนแรกอ่ะ เราก็คิดว่าจะเป็นแบบ เอ่อ จะเป็นแบบยังไงล่ะ เราอธิบายไม่ถูกอ่ะ คิดว่าจะเป็นแบบใส่รหัสปุ๊บแล้วได้ซิปเลยอะไรเงี้ย อ่ะ อ่ะ กดรับไป เนสกาแฟบล็อกนะคะ ขอทำใจในการเปิดกล่องนะคะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คิดว่าจะได้อะไร นี่นะ อันนี้มีเปอร์เซ็นต์สกินถาวรอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ชิ้นส่วน rune สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพชร สิบสี่จุดสองเก้า คัมภีร์ทั่วไปนะคะ หกสิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง เนสกาแฟไม่ได้จ่ายนะคะ เปิด <laughs> โอ้ยไม่ ไม่ ไม่มีแบบเอฟเฟกต์ให้เตรียมใจ ได้เพชร ได้มา หนึ่งร้อย เพชรนะคะ หมดไป สี่สิบ บาท ได้มา หนึ่งร้อย เพชร โอ้ ไม่ ไม่ทันแบบ ไม่ทันได้เตรียมใจนะคะ ไอเทม ไอเทม อ่ะ แล้วแลก ได้เพชรเอามาแลกสุ่มแล้วกันนะคะ นี่ อ่า ก็มีหมดแล้วอะ ก็มีหมดแล้วอะ โอ้ my god เดี๋ยวไว้ค่อยเก็บไปสุ่มคลิปหน้าแล้วกันนะคะ อ่า คลิปนี้ว่ารู้สึกว่าจะแอบสั้นไปไหม ไม่สั้นนะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ เนทกาแฟไม่ได้จ่ายนะคะ สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ <laughs> หรือว่าใครแบบไปใส่แล้วได้อะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะคะ นี่ประมาณนี้ เจ็บอ่ะ คิดว่าแบบ อย่างน้อยแกก็แบบไม่ไม่อยากได้เพชรอ่ะโอ้ my god นะคะ ไม่ได้อยากได้เพชรเลย ไม่อยากไม่ได้อยากได้เพชร เพชรก็ได้ว่าอืมนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะ ก็แบบเหมือนเราได้กินกาแฟไปด้วย แล้วก็ได้ลุ้น skin ไปด้วย ตั้งแต่กิจกรรมแฟนต้าละ เราก็ไม่เคยได้มาสัก skin นะคะ แล้วก็เคยแจกโค้ด แฟนต้าไปด้วย อ่ะคลิปนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะคะ